ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วทุกคนเรากำลังจะเดินทางไปที่อยุธยาแล้วก็สระบุรีเพื่อไปเที่ยวนะทุกคนสำหรับวันนี้เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนนะทุกคนไปดูกันว่าจะเป็นไงบ้าง อากาศเย็นมากนะทุกคน หนาวมากอะ่ะเรามาแวะปั๊มกะว่าจะกินข้าวตรงนี้เลยนะทุกคน กินกินร้านนี้ละกัน มีน้องหมาด้วย เรามีไก่ทอดแต่เดี๋ยวเราจะลองชิมนักเก็ตกุ้งก่อน อืม อืม อืมอร่อยแต่ว่าข้าวมันไม่ค่อยเหนียวอ่ะ ลมแรงมากอะทุกคน ถ้าอยากมาตามมาตามได้เลยทุกคนที่อยุธยา search ว่าวัดชัยใน Google Map ก็น่าจะเจอ สวยมากอะทุกคน แอปเปิลโซดาทุกคน อืม อร่อย โห ดีมาก หอมแอปเปิลมากอะทุกคน หวานกำลังพอดี แล้วก็มีความซ่าของโซดาด้วย เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อย ลองเม็ดเม็ดนี่ดีกว่า เหมือนส้ม ถ้าอยากมาซื้อตามซื้อตามได้ทุกคนแก้วละเจ็ดสิบห้าบาท แอบแรงอยู่นะ ต่อมาเรามากันที่วัดมหาธาตุนะทุกคน เป็นวัดที่ลิซ่ามาแล้วก็มีเศียรพระอยู่ด้านในด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูว่าจะมีอะไรบ้าง ใครอยากมาตามรอยลิซ่าหรือเป็นบิงก็มาตามกันได้นะทุกคน ลิซ่าก็มาที่นี่เหมือนกัน อันนี้นะทุกคนจะบอกว่าคนถ่ายรูปกันเยอะมาก ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะทุกคนมาเช็คอินกันได้ ที่วัดมหาธาตุ สวัสดีทุกคน เรามากันที่ตลาดกลางมากินอาหารทะเลซีฟู้ดกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ทุกคนคือแบบหลายร้านมาก เราจะต้องเลือกสักร้านหนึ่งนะทุกคน
ในร้านได้นะครับ
เข้ามาในร้านแล้วนะทุกคน ทุกคนดูกุ้งดิ อันนี้คือโลครึ่งนะ แล้วไม่ได้มีแค่ชามเดียวนะทุกคน มีสองชาม เยอะมาก มันน่ากินมากอะทุกคน คือเราเป็นคนแบบกุ้งเผา lover ทุกคนแล้ว Oh my god Oh my god ดูน้ำดูน้ำดูน้ำน้ำหยด เดี๋ยว ทำไมด้านในมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมทำไมมันหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะทุกคน จิ้มน้ำจิ้มลงไป อืมดีมาก อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากมากอร่อยมาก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  หวานมากอะ ก็คือเนี่ยสองร้อยแปดสิบบาท ดูดิทุกคน กุ้งใหญ่ขนาดเนี้ย เฮ้ย ของโปรดของเราปูผัดผงกะหรี่ บอกเลยว่าจานนี้สามร้อยแปดสิบโปะบนข้าวอย่างนี้ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
ที่พี่ไปวัดได้
เนื้อปูอ่ะมันจะไม่ใช่แบบเนื้อปูเละๆใช่ไหมทุกคน เนื้อปูมันจะแน่นมาก เนื้อปูแน่นมากๆ มันเป็นเนื้อปูที่แบบ ไม่ใช่เนื้อปูเละๆมันคือเนื้อปูที่แน่น แล้วมันก็เต็มคำ เสียงจะดังนิดนึงนะทุกคนเพิ่งมีคนเดินเข้ามานะทุกคนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม อร่อยมาก คิดว่ากินได้ไหม มาคิดว่าทั้งคำไหม
ลองดู
สำหรับวันนี้ก็คืออร่อยมากนะทุกคนร้านเมื่อกี้คือเราอิ่มมากตอนนี้ แต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้เรามึนหัวมาก ใครอยากมากินมากินได้นะทุกคนกุ้งเพื่อนแพรวจะบอกว่าอร่อยมาก อร่อยมาก ไปคาเฟ่กันนะทุกคน บอกเลยว่าคาเฟ่เนี้ยตอนแรกเรานึกว่า Google Map มันหลอก มันมีจริงๆทุกคนแล้วคาเฟ่แบบว่าการตกแต่งการดีไซน์คือแปลกมากอะ บานอฟฟี่ทุกคน อืมได้มาเป็นครีม ครีมอร่อยมาก ชิ้นนี้เก้าสิบบาททุกคน อืม อืม อร่อย ไปรีสอร์ทจริงๆแหละไม่แวะคาเฟ่แล้วไปกัน ทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้เราต้องรีบ คือเราอะเผลอเปิดไมค์ไว้ทุกคน แล้วแบตมันใกล้จะหมดแล้วอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าด้านในจะสวยไหม ไปแล้วทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงเต็นท์ของเราแล้วนะฮู้เราจะมาเปิดให้ดูกันบอกเลยว่าแอร์เย็นมาก เอ้ย ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคนอยู่ข้างกับเต็นท์เลย นี่แต่ว่าเรา ติดปัญหานิดนึงก็คือห้องน้ำมันเนี่ย เนี่ยทุกคนมันมันไม่มีกันตรงเนี้ยมันมีแต่กันตรงนี้อย่างเดียว มันทำให้ยุงสามารถเข้ามาได้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของว่างที่เคาน์เตอร์กันนะทุกคน ราคานี้รวมของว่างนะทุกคนเนี่ยของว่างของเรา ทุกคนดูดิ ของว่างแบบ อินเสิร์ต นมมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เราไปทำกิจกรรมในโรงแรมกันดีกว่า นี่คือหมูกระทะของเรานะทุกคน
ก็สะดวกดีนะ เออ
นั่งตรงนี้เจอ มีความนะฐานะ
เออลืมว่ะ ลืมผักสลัดมา แบ่งแล้วแบ่งแล้ว ได้ค่ะป้านั่งเลยป้า พี่เช็ด อ๋อ ป้าไปนั่งนู่น
ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นไปไม่ใช่เซตหมูกระทะจริงๆนะทุกคน อันนี้เราเอามาเพิ่มนิดนึง ไปกินก่อนนะ หมดเกลี้ยง
จะรั่วไหมล่ะ
กิจกรรมยาม ดึกนะทุกคน เฮ้ยทำไมหน้าเหลืองมากเลย ไปเจอในเซเว่นมา อืม ซ่าๆหวานๆเปรี้ยวๆไปกินกันได้ อืม อร่อย